โอ้ ดูร้านนี้ก่อนท่านผู้ชม โอ้โห ติดลมเหรอ เหรอ โอ้โห ไม่ไปเหรอเอาป้ายป้าย จะไปเอาสเก็ตไปขี่ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม สุกลองไถสเก็ตได้นะตรงเนี้ย เนี่ยปืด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 เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ไปเหรอสงสัยมันติดทางลมนะ ตรงนี้ลมแรงนะครับ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นนู่นเขาสามมุกนะครับ ได้ไหม ไปเดี๋ยวพ่อจะพาขี่สเก็ตรอบนี้ รอบหนึ่งเอาหนึ่งสองไป อ่ารอบวงเวียนรอบหนึ่ง ไปเลยครับ รอบวงเวียน ไป ไปไป ไปนี่มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วไปถ่ายไปครับ ลื่นดีไหมลื่นดีไหม นี่ เออ เอาไป ไปลูกไป โอ้ยลมแรงนะถึงนี้ไหม สเก็ตบอร์ดร่วงเลยครับ ไป เราจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงนี้ครับ นี่ตรงสุดๆสะพานมีอะไรด้วย อ๋อ การ โอ้ ตรงนี้ เราน่าจะทำต่อยอดไปครับแล้วก็ ไม่ขี่ถึงนั้นครับ <laughs> เป็นไงสู้ลมเหรอ <laughs> ลมพัดลมพัดไม่ไปเลยใช่ไหม ลมพัดมันไม่ไป ไปเราไถกลับไปกันด้วยกันดีกว่า หนึ่งสองไป ไปที่เดิมหรอก นี่คน ลงรถนะ หยิบขึ้นก่อนหยิบขึ้นก่อน ตรงนี้ครับ อันนี้ปลา อ๋อปลา อ๋อ ชาวประมง ชาวประมงครับ ชาวประมงจับปลา นี่คือสัญลักษณ์ของอ่างศิลานะครับ อ่ะ อย่าขี่เข้าไปใกล้พี่เขานะลูก ไป น้องสุขไปแล้วครับ มีคนเยอะตรงนี้ครับ เอาลูกขี่กลับมาลูก ลูกขี่กลับมาเร็ว โอ้ ดูร้านนี้ก่อนท่านผู้ชม โอ้โห ดูไหม เยอะไหม เยอะมากเยอะมากเยอะมากอ่านดูนี่ โอ้โหมีหลายราคาเลยเนี่ย โอ้ยข้างบนนี้ยิ่งสวย ดูดิอะไรไอติม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อไปดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน สมกับเป็นลานสเก็ต ร้านขายเยอะมากครับนุ่น ฝั่งนู้นก็มี อืม นี่ไงเอาเราของเราแลกกันไหม เอาแลกกันไหมเอาของเราแลกกันดีกว่า สามบาทห้าสิบ ไงท่านผู้ชมนี่สุกสุกสุกดูนี่ดูนี่พี่เขาเฮ้ยข้ามสิ่งกีดขวาง นี่ครับอืม ไปรอพ่อด้วยนะ เอาเล่นไป ไปหาแม่ไปเล่นปุ๊บไปเลย ระวังพี่เขาด้วยนะ สุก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  สุก เข้าไปฝั่งนู้น เอา <laughs> อ่ะไป นู่นขี่ไปตรงนู้นเลย อ๋อ ตรงนี้คนเล่นเยอะครับ สนุกสนานกันเลย เออ ไปมืดพอดีครับท่านผู้ชม ดูดิดู ดูแม่ตุ๊กกี้ <laughs> เอาเอาเอา ล้มนี่มองไม่เห็นนะไม่เจอไฟเนี่ย โอ้โหโอ้โห อุ้ยตรงตรงนั้นมันมีที่ลงด้วยสุกลองไปดูไหม ตรงไปลองดูที่มันมีที่ลงไหมตรงนั้นไป ไปไปดูไหมเอาขี่ไป มันมีเนินท่านผู้ชม ตรงนั้นมีเนินครับ เอาลองมุดดูนะ โอ้มี ไปลองไปดูครับลองไปดู มุดเข้าไป นี่ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เราขี่ขึ้นไม่ได้เราต้องขี่ลงมาจากจับจุดลงมาโอเคไหม ไป ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องไปขึ้นตรงตรงนู้นสิเออ
ขึ้นยังไงมันไม่มี
เอามา เดินตามพ่อมาจะพาไปขึ้น ไหนลองดู นี่เป็นช็อตนี้อ่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปรอข้างล่างนะอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ท่านผู้ชมน่าจะไรดี อ่ะแม่ตุ๊กกี้อยู่รออยู่นู้นเห็นไหม แม่ตุ๊กกี้รออยู่แล้วอ่าเตรียมตัวนะ ไปนะโอเคไป นะ <laughs> เดี๋ยวตั้งลำกันท่านผู้ชมมันไกลอยู่นะหนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ย ทำไมเดินออก เอาไหม อย่าวิ่งสิไม่ต้องวิ่งออกไม่ต้องวิ่งออกอ่าเอาใหม่ครับขอเทคนี้เทคใหม่ครับ ตัว ตัว หนึ่งสองไป <laughs> คนออก คนออกการสเก็ตบอร์ดเอาใหม่เอาใหม่ นี่เพียวฟ้าเพียวฟ้าเอาลองขึ้นสักดอกหนึ่งสองชุบหลบนะลูกหลบนะเผื่อมีคนขี่ลงมา เอาหลบก่อนหลบก่อน รอมีไฟ มันต้องมาแบบนี้แบบหลายๆคนอะแก๊งอะแก๊งเราอะ โน้นไปนู่นแหละท่านผู้ชมมีสุขปั๊มมาปั๊มมา เราขี่ขอบขอบฝั่งนี้เราขี่ชิดขอบฝั่งนี้ ไม่ต้องเข้าไปกลาง อ่ะพ่อปั๊มช่วยไป ท่านผู้ชม โอ้โห ดู เต็มไปด้วย <laughs> เต็มไปด้วยอะไรแล้วอุปกรณ์ขี่ให้เก่งๆก่อนเดี๋ยวนะ อ้อย ชิดขอบฝั่งนี้สุกไม่ต้องเข้าเข้ากลาง เออไป นี่ปั๊มไปหาร้านน้ำครับ อ่ะไป ขอพักกินน้ำแป๊บนึงครับ เป็นไงบ้างเหนื่อยปะ สู้ไหม <laughs> เสียงแหบเลยครับ ปั่นไปกี่รอบแล้ว ปั่นไปกี่รอบสามรอบแล้วท่านผู้ชม ขอตัวกินน้ำแป๊บนึงครับ
อ้วนเยอะเลย
จิบน้ำก่อน จิบน้ำก่อนสักครู่ จะได้หายเหนื่อย ถ้าปั่นนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะกลับบ้านเลยเนาะอืมมันค่อนข้างจะ เวลาไกลเวลานะครับ กลัวรถติดนะท่านผู้ชมนะไป ชิดขอบแล้วเนาะอ่ะตรงไปเลยตรงไปเลย ปึ๊บ ตรงไปเลย ไป ตรงไปเลย ไปนู่นครับ ไป ปุ๊บ <laughs> แม่สนใจอ่ะ แม่ตุ๊กกี้สนใจเลยจะซื้อแบบไหน เอาเหรอ เขาลดราคาเหรอ
เปล่า
<laughs> เป็นร้านสเก็ตบอร์ดท่านผู้ชม ตรงนี้ เอาป้ายป้าย ไปแล้วขี่ยาวไปเลยขี่ยาวไปนู่นไป แล้วก็ไหลกลับมาไป นี่ครับยาวๆสนามกว้างนะครับตรงนี้ มันมืดเหรอลูก ไป นี่ครับ ตรงนี้จะมีเพื่อนนะเพื่อนเยอะนะครับ <laughs> ไม่มั่นใจ มองกลัวคน อืม เอาเลี้ยวเลี้ยวกลับมา <laughs> กลัวไปสวนหน้าเขา ตามเพื่อนมาเลยตามเพื่อนมาเลย
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ใครด้วยนะคะบ๊ายบาย